ลอยมาเล่นน้ำอีกแล้ว เป็นยัง
แตบแตบไปเอาผ้าให้แล้ว
ไปเอาผ้าให้แน่แต่
แม่
รอแป๊บ
เออ
ผ้ามาแล้ว
แต่แก้แต่แก้
แซ่บแต่ อืม แอบมาสระผมเองน้องมาดา บ่แม่นเล่นน้ำเหมือดโอ่งแล้วบ่ ปาดเหมือดโอ่งแล้วปู
ยังว่ามือ
มันแอบมาเล่นน้ำเหมือดโอ่งแล้ว ทำยังไงดี ทำยังไงดี ตีเลยไหม ไม่เล่นครีมอาบน้ำจนสิเหมือดแล้วเหลือน้อยเดียวนึงเนี่ย
ยังว่าเหมือนโอนเดีย
เหมือดโอ่งแล้วปู
ยังจะมาโกหก
ไม่ได้โกหก
อย่ามาโกหกเด้อ
อาบน้ำเหมือดโอ่งผู้เดียวแล้ว น้องมาดา แอบมาเล่นน้ำ อาบน้ำผู้เดียวแล้วเหมือดโอ่งแล้วน้ำน่ะ บ่จงไม่ให้พ่ออาบเลย น้องมาดาแหม
ข้ากลับไปอาบข้างไหน
ไปอาบทางไหนแต่
แม่ นี่
สระผมให้ดูหน่อยเร็ว
ปั๊มนี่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 
สระผมให้พ่อดูหน่อย
คิตตี้แมว
หันหน้ามา สระผมให้เบิ่งเนี่ยสระแบบใด ป้าคือสระผมเป็นวะ คือสระผมเป็น
บ่เดือตาผมบ่เป็น
แม่นบ่
แม่น
โอ้สระผมก็เป็นยางมัดผมก็บ่เอาออก
โบ
แอบมาสระผมคนเดียว
เดือภายในแตบไตแก
ฮะ
แตบตา
แสบตาอีกแล้วบ่
นะฮะ
เอา คือสระโดนแท้สระผมแหม
คุณตาดูนั่นน่ะ
ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับ
ใจค่ะ
น้องมาดาแอบมาเล่นน้ำอีกแล้วทุกคนทำยังไงดี
จะ
ตีเลยไหม
ไม่
ไม่เหรอ น้ำเหมือดโอ่งแล้วปู แชมพูสระผมก็เหมือดแล้ว บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายแล้ว เร็วๆ
บอ
เอาพอที่ปิดคลิปแล้ว
เราต้องไปต่อ
ปิดแล้วบ๊ายบาย